แชร์แล้วแชร์แล้วแล้วก็ตามด้วยของขวัญแล้วตามด้วยคำถามเข้ามาได้เลยนะครับนะ นะครับเข้ามาได้เลยนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยของขวัญแล้วตามเข้ามาได้เลย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อ้าวเข้ามากันครับนะ ผมเปิดให้ถามแล้วนะครับนะ ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าภัยมหาสงครามใหญ่กำลังมารอบทิศนะเศรษฐกิจกำลังทรุด ถ้าคนฟังผมดีๆก็จะเข้าใจแต่ถ้าใครไม่ฟังผมผมก็ไม่ไม่อาจบอกอะไรได้แต่ที่เล่าให้ฟังก็คือว่าปัญหาคือ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอะว่า <coughs> ภัยมหาสงครามใหญ่ที่กำลังจะมาเนี่ยภัยเศรษฐกิจมันก็เข้ามาเยอะแยะ นะ เพราะฉะนั้นน่ะถึงได้บอกว่าให้ไปมีเวลาให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านในการเสริมดวงเสริมราศีกันแต่คนส่วนใหญ่นะปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยชอบปฏิบัติทำไมไม่ชอบปฏิบัติล่ะก็เพราะว่าปัญหาก็คือเหตุมันเกิดเหตุมันเกิดจากว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าถามว่า คนยุคปัจจุบันนี้นับถืออะไรผมก็บอกว่าคงจะนับถือ บางทีเราก็เจอพวกนอกศาสนาบ่อยๆพวกนอกศาสนาเนี่ยคือคนที่ไม่มีศาสนาเป็นเรื่องปกติ คนที่ไม่มีศาสนาคือตายแล้วแล้วก็ไม่รู้ไปไหนดับศูนย์ไปเปล่าๆเยอะมากช่วงหลังเนี่ย ก็คือว่า <coughs> จะมี คือมีเปรตมีสัตว์นรกอสุรกายเนี่ยมาอุบัติในโลกเยอะขึ้น ถามว่าทำไมถึงได้มาอุบัติในโลกเยอะขึ้นเพราะว่าปัญหาก็คือว่าคนที่จะปฏิบัติหรือสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเนี่ยจะมาในยุคถัดไปปีไม่เกินปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ก็คือหลังจากนี้ไปประมาณอีกประมาณสิบกว่าปีข้างหน้า ประมาณสิบสอง สิบ สิบสองปี ข้างหน้าเนี่ยสิบสองปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีเหตุเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าตอนเนี้ย มันมีภัยรัสเซียยูเครนใช่ป่ะทำให้สถานการเงินโลกของโลกทรุดลงมาแล้วก็มาที่จีนกับไต้หวัน ก็อย่างที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังประจำว่าจีนกับไต้หวันเป็นอีกคู่หนึ่งแต่ว่าถามว่า <coughs> สถานการณ์ของโลกปัจจุบันนี้มันปกติไหมมันไม่ปกติถ้าคนดูคนสังเกตดูดีๆจะรู้ว่าทองแพงผิดปกติ คำว่าทองแพงแพงผิดปกติเพราะว่า มันเป็นทรัพย์ที่ไม่เสื่อมมูลค่าไม่เสื่อมมูลค่าในที่นี้คือยิ่งยิ่งเก็บไว้นานยิ่งแพง ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งแพงนี่หมายถึงว่าเป็นของที่ไม่เสื่อมมูลค่าและสามารถเพิ่มมูลค่าและขายได้ออกตลอดที่ผมพูดตรงนี้ก็คือว่า คนที่เก็บทองไว้ตอนนี้จะได้เปรียบได้เปรียบนะเขาบอกว่ายุคต่อไปข้างหน้าเนี่ยประมาณปีสองปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยุคของคนถือทองกับถือถือเงินสดเนี่ย เงินสดอาจเสื่อมค่าได้แต่ทองไม่อาจเสื่อมค่า นี่พูดไปตามหลักความจริงนะแต่หลายๆ